อยากให้คนเห็นค่าต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา ช่วงเช้าของวันนั้นพ่อของเขาก็ได้มาคุยกับ ลูกสาวว่าพ่อนั้น มีรถคันเก่าที่พ่อใช้มา นานแล้วพ่ออยากให้ลูกนั้นเอารถของพ่อนั้น ไปขาย ว่าแล้วลูกสาวนั้นก็ทำตามที่พ่อบอก สักพักหนึ่ง ลูกสาวก็ได้กลับมาแล้วพูดว่าพ่อเขาให้ ราคา 30,000 เขาบอกว่าสภาพรถมันเก่าแล้ว แล้วพ่อของเขาก็พูดว่าถ้างั้นเอารถของพ่อไปขายที่โรงรับจำนำว่าแล้วลูกสาวของเขาก็ทำตามที่พ่อของเขาบอก สักพักลูกสาวนั้นก็ได้กลับมาแล้วพูดว่าพ่อรถของเรานั้นขายได้แค่ 3,000 บาท แล้วพ่อของเขาก็พูดว่าถ้างั้นเอารถของพ่อไปขายที่ศูนย์รวมคนรักรถ พอลูกสาวของเขาฟังพ่อของเขาพูดจบลูกสาวเขา ก็มีความวิตกว่าจะขายได้หรือเปล่าขาดความมั่นใจเป็นอย่างมาก สักพักลูกสาวก็ทำตามที่พ่อบอก แล้ว สักพักใหญ่ลูกสาวเขาก็ได้กลับมาแล้วพูดกับพ่อว่าพ่อพ่อพ่อหนูดีใจจังเลยรถของเราขายได้ตั้ง3 ล้านน่ะเขาบอกว่ารถของเราเป็นรถ นิสสันสกายไลท์ R34 Iconic หนูตื่นเต้นสุดๆเลยพ่อรถของพ่อทั้ง3 ล้านหนูดีใจสุดๆเลย คำพูดของลูกสาวนั้น ก็ทำให้พ่อรู้สึก ดีใจแต่ว่าพ่อของเขา ก็พูดว่า ของสิ่งเดียวกันอยู่ต่างสถานที่ราคานั้นก็ย่อมแตกต่างกัน เช่นเดียวกับคนเรา ถ้าหากใครไม่เห็นคุณค่าใน ตัวของลูกลูกก็อย่าที่จะไปโทษเขาเพราะอาจจะเป็นเราอยู่ผิดที่ผิดเวลาก็เท่านั้นเอง วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะจากพี่แคทค่ะสวัสดีค่ะดุยดุยค่ะดุยสวัสดีค่ะดุย